เดมี่คะ สวยหรือยังคะ สวยยังคะลูกวันนี้ ใครสวยทำตาปิ๊งปิ๊งหน่อ
ไม่เป็นอะไร
ย อะไรเป็นอะไรคะ
ไม่เป็นอะไร
ไหนอะฮัลโหลฮัลโหลได้ไหมคะ ไหนโทรหาใครคะ ก็เดมี่ผมสวยเชียวลูกเอ้ย มันเขี้ยว เออใครมากินเดมี่แล้วนะ ยำ ยำ
หนูหามามี หากันนี้
ไหม ใช่เหรอคะ
เขียวแล้ว
แอร์เสียแล้ว
ก็ ก็ ไอ้กล้องนั้นเขียวแล้ว
แอร์ตรงนั้นเสียแล้วเดมี่มันมีหนูอยู่ในนาฬิกาเปล่า
ได้
หนูเขาทำอะไรในนาฬิกา หนูทำอะไร หนูทำอะไรในนาฬิกา
มามี
หนูทำอะไรในนาฬิกา
มามี มามีทำมามีหนู ทำ ทำไง
ทำไงเหรอคะ หนูก็นอนในนาฬิกาไง Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, ding. The mouse ran down, hickory dickory dock, tick tock, tick tock. <laughs>